สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับ สวัสดีกับวันเสาร์นะครับพี่ๆวันนี้ วันเสาร์ที่ห้านะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม คลิปนี้เราก็มาเจอกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับหวยลาวสตาร์นะครับก็ยังนะครับพี่ๆกู้คืนกลับมาไม่ได้นะครับเนาะหลุดหลายวันแล้วนะครับก็ต้อง ขอโทษพี่ๆนะครับทุกท่านที่ติดตามแนวทางด้วยนะครับผมเนาะน้องแอดก็ทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับชื่นชอบ พี่ๆแล้วค่อยนำแนวทางตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับก่อนไปรับชมนะครับผมเนาะก็ ฝากนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะท่านใดที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับยังไม่กดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับก็อย่าลืม กดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับพี่ๆเนาะเพราะว่ามีบางท่านบอกว่าเวลาลงคลิปนะครับคลิปไม่เด้งนะครับพี่ๆเนาะก็ ก็ฝากกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับผมเนาะ สำหรับนะครับแนวทางของเราวันเสาร์นะครับพี่ๆเสาร์ที่ห้าเนาะก็ขอให้แนวทางเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีโอกาสได้ไปเขาเรียกว่าไปทำบุญด้วยเนาะวันนี้ก็จะขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกโชคดีเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับ หวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆวันนี้ ผมให้ไปที่เลข สองกับเลขหกนะครับสายรูดให้ไปที่ เลขสองนะครับ สองศูนย์ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด สามตัวให้ไปที่หกสองหนึ่ง หวยลาวสตาร์นะครับบ่ายสามสี่สิบห้านะครับ ตัวเน้นของเราจะเป็นที่ สองหนึ่ง สองเจ็ด แล้วก็หกเจ็ดนะครับ ส่วนลาวสตาร์ vip นะครับลาวสตาร์ vip ได้เลขเก้ากับ เลขห้า สายรูดให้ไปที่ เลขห้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าแปด ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าแปด สามตัวให้ไปที่เก้าห้าศูนย์นะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกน้องแอดจะมีโอกาสได้ไปทำบุญเนาะก็ถวายสังฆทานแล้วก็ ไปกราบไหว้ขอพรนะครับแถวๆ พระวัดแถวระยองนะครับพี่ๆเนาะก็จะขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกนะครับโชคดีเฮงๆปังๆด้วยนะครับวันนี้ท่านใดที่ นำแนวทางตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ